สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องของ Lucky Chanel เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ลักจะพาทุกคนไปพับเหรียญโปรยทาน ตัวเปล่าดอกกุหลาบแก้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ พับง่ายสวยแล้วก็เร็วนะคะ ตัวนี้ค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราเริ่มขั้นตอนแรกกันเลย อันนี้เราจะใช้ริบบิ้นยาว สิบสี่ นิ้วนะคะ หรือว่า สามสิบหก เซนนะคะ เราจะพับริบบิ้นลงมาสักประมาณ สิบ เซนนะคะ พับ พับข้าง พับริบบิ้นข้างบนนี้นะคะ ลงมาสักประมาณ สิบ เซนก็พอ นี่ค่ะ จะได้ประมาณนี้ค่ะ อันนี้เส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สอง เส้นที่สามนะคะ เส้นที่สี่ค่ะ สอดเข้าตรงนี้นะคะ แล้วก็จับเส้นข้างล่างสอดเข้าตรงรูนี้นะคะ จะได้หน้าตาประมาณนี้ ต่อไปก็เส้นที่หนึ่ง พับลงไปอย่างนี้นะคะ เส้นที่สอง พับลงไป เส้นที่สาม พับลงไป เส้นที่สี่ สอดเข้านี่ค่ะ สอดเข้าตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ ค่ะ กลับด้าน เราก็จะสอดริบบิ้นเส้นที่หนึ่งเข้าตรงช่องนี้นะคะ เส้นที่สอง สอดเข้ารูนี้ค่ะ เส้นที่สามนะคะ ต่อไปเส้นที่สี่ค่ะ เสร็จแล้วจะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ กลับด้านค่ะ เราเอาเส้นบนตรงนี้เป็นเส้นที่หนึ่งนะคะ พับม้วนลงอย่างนี้ แล้วสอดเข้าตรงนี้นะคะ ค่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ คล้ายๆโบเลย สอดเข้าตรงรูนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ ค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ ค่ะ กลีบดอกข้างนอกจะเป็นแบบนี้นะคะ ทำเหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยค่ะ ค่ะ สอง เส้นที่สาม สอดเข้าไปนะคะ เส้นที่สี่ ทำเหมือนกันทั้งสี่เส้นนะคะ สอดเข้าไป เส้นที่สี่ ต่อไปเราจะทำแกนกลางนะคะ ก็คือเกสรนี่นะคะ อันนี้เราจะจับ เราจะเอาเส้นที่หนึ่งเนี่ย คือเส้นนี้ที่อยู่ข้างล่างนะคะ เส้นที่หนึ่ง จับขึ้นไป เส้นที่สอง ทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม ทับเส้นที่สองนะคะ เส้นที่สี่ ทับเส้นที่สาม อาจจะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะม้วนแบบนี้นะคะ ม้วนสักหนึ่งรอบ เนี่ยค่ะ จะได้หน้าตาประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็ใช้นิ้วโป้งกดนิดหน่อยนะคะ เราจะทำกลีบดอกข้างใน อ่ะ ก็คือเส้นที่หนึ่งนี้นะคะ ม้วนลง สอดเข้าข้างใน สอดเข้าช่องนี้นะคะ ช่องแรกนะคะ ช่องนี้นะคะ สอดเข้าไป ค่ะ ริบบิ้นมันจะโผล่ออกมาตรงนี้ แล้วก็ดึง เส้นที่สอง ทำเหมือนกันทั้งสี่เส้นนะคะ ชึบ สอดกลีบนิดหน่อย นี่คือกลีบข้างในนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะทำกลีบด้านนอกอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือเส้นที่มันเหลืออยู่ข้างนอกตรงนี้ เราจะเอาเส้นนี้เป็นเส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นบนนี้นะคะ ม้วนทำเหมือนกลีบแรกที่เราทำนะคะ ค่ะ พับลงนะคะ แล้วก็ม้วนเข้า เหมือนโบเลยค่ะ เนี่ยค่ะ อ่า สอดเข้าข้างในตรงนี้นะคะ สอดเข้าไป แล้วก็ดึงริบบิ้นที่อยู่ข้างล่างนะคะ พอสอดแล้วมันจะอยู่ตรงนี้ มันจะดึงตรงนี้เข้ามานะคะ ดึง เส้นที่สอง ทำเหมือนกันเลยค่ะ นี่นะคะ เส้นที่สาม ทำเหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยค่ะ ทำง่ายแล้วก็เร็วแล้วก็สวยด้วยนะคะ เส้นสุดท้าย เรียบร้อยนะคะ กุหลาบแก้วของเราสวยมาก นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใช้กรรไกรหยักนะคะ ตัดริบบิ้น ที่มันเกินๆออกมาตรงนี้ ตัดตกแต่งให้ดูสวยงามนะคะ ชึบ นี่ค่ะ ก็จะได้กุหลาบแก้วหน้าตาแบบนี้นะคะ สวยมาก ทำง่ายด้วยนะคะ แล้วก็เร็ว ทุกคนลอง อ่า ไปทำตามนะคะ ก็วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่รับชมนะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ ก็จะมีคลิปสอนทำเหรียญโปรยทานเรื่อยๆนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย